มาแกะกล่องอายครีมตัวโปรดกันค่ะทุกคน ตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วเรามาดูแพ็กเกจน้องกันนะคะ คือหลอดน่ารักโคตร ใช้หมดทีไรเนี่ยต้องสั่งเพิ่มตลอดเลย แล้วที่สำคัญร้านนี้เขาส่งไวมาก เดี๋ยวพิกัดทิ้งไว้แคปชั่นนะ วิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้แต้มบริเวณใต้ตา 5 จุดนะคะ ทุกคนแล้วเราก็นวดทวนเข็มนาฬิกาได้เลยนะคะ หลังใช้เนี่ยจะรู้สึกเย็นๆนะคะ แล้วก็เห็นได้ว่าผิวใต้ดวงตาเนี่ยกระจ่างใสขึ้นมาก ใช้ติดต่อกันไปยาวๆ สามารถรักษาใต้ตาแพนด้าได้ถาวรเลยนะคะ
เหมือนน้ำพึ่งเมื่อยามหวาน ใจสะท้านอ่อนไหว ทุกอย่างมองจงไป คลายความทุกข์กังวล ผ่านนานไปฟ้าไม่กลับดูมืดมน เปลี่ยนดังอีกคนมองมนไม่มีเยื่อใย ปั่นป่วนรวนเรรักเราคือความฝันไป อยากเกินเข้าใจทำไมความรักรวนแปร รักเธอคงเคลือบยาพิษ พาชีวิตอ่อนแอ รักเพียงใดไม่แค่ ใจจึงแพ้ใจเธอ